สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการเก๋าไม่แก่ทุกท่านผมเอกวิทย์พงษ์ธารินพัฒน์รับหน้าที่เป็นพิธีกรพาวัยเก๋าทุกท่านไปเจาะลึกในทุกประเด็นเกี่ยวกับงานวิจัยที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพและอำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุแบบรอบด้านครับวันนี้นะฮะผมขอพาวัยเก๋าทุกท่านมารู้จักกับงานวิจัยมะเร็งเชิงลึกฝีมือนักวิจัยไทยที่ได้รับทุนวิจัยจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกว.นั่นเองครับคุณผู้ชมครับอย่ารอช้านะครับไปคุยกับท่านดร.เจ้าของงานวิจัยชิ้นนี้กันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับดร.ศิวนนท์ จิรวัฒโนทัยอาจารย์ประจำภาควิชาเภสัชวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
จุดเริ่มต้นของงานวิจัยมะเร็งในลักษณะเชิงลึกคืออะไรครับอาจารย์ครับ
มะเร็งเป็นโรคที่สำคัญเป็นปัญหาที่สำคัญของประเทศเรานะครับโดยเฉพาะถ้ามีประชากรที่สูงอายุมากขึ้นโรคมะเร็งก็จะมากขึ้นด้วยตามสถิติแล้วเนี่ยปัจจุบันนี้นะครับมะเร็งเป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของคนไทยแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ในอนาคตถ้าเรามีผู้สูงอายุมากขึ้นตัวเลขนี้ก็จะเพิ่มขึ้นปัญหาของการรักษามะเร็งก็คือยาที่ใช้ปัจจุบันเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพ เรามียาที่ใช้ซึ่งก่อให้เกิดผลข้างเคียงเยอะแยะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยอาจจะยืดอายุของคนไข้ไปได้ไม่มาก
อืม ครับ
แล้วก็เรื่องของโอกาสในการรักษาให้หายขาดเนี่ย
อืม
ก็ยังมีน้อยห้องแลบของเราเนี่ยก็ได้ทำการทดลองมาพอสมควรนะครับก็ใช้เวลากับเรื่องนี้มากหลักๆก็คือเราจะหาความแตกต่างระหว่างเซลล์ปกติกับเซลล์มะเร็ง
ครับ
เมื่อเราเห็นความแตกต่างนั้นเราก็คิดว่าจะเอาความแตกต่างเนี่ยมาเป็นจุดอ่อนในการโจมตีมะเร็ง
ครับ
ใช่ไหมฮะโดยที่จะไม่มีผลกับเซลล์ปกติจุดเริ่มต้นของงานวิจัยเนี่ย
อืม
ก็คือทีมงานของเราใช้เวลาหลายปีนะครับในการสังเกตอย่างละเอียดละออเกี่ยวกับพฤติกรรมของเซลล์มะเร็ง
ครับผม ครับผม
ที่เราเอา cyclin D1 ออกเราก็จะพบว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยมันหยุดโตทันทีและเฉียบพลันด้วยซึ่งเราชอบมากเราศึกษาแบบรายละเอียดเรารู้ตัวละครทุกตัวที่เกี่ยวข้องแล้วเราก็สามารถบอกได้ว่าเมื่อเอา
ครับ
cyclin D1 ออก เซลล์มะเร็งเซลล์ร้ายเนี่ยนะครับจะสร้างความเครียดในตัวมากจนกระทั่งมันอยู่ต่อไปไม่ได้เราก็จะเข้าสู่ภาวะเซลล์ชราหรือตาย
อืม งานวิจัยชิ้นนี้มีการค้นพบอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างครับอาจารย์
cyclin D1 เนี่ยนะครับถ้าเราทำการวิจัยในเชิงลึกนะครับเราจะพบว่าเราสามารถที่จะเปิดเผยนะครับว่าพรรคพวกของ cyclin D1 เนี่ยมีอะไรบ้างโปรตีนที่เกี่ยวข้องเช่น
ครับ
CDK4
อืม
หรือโปรตีนที่เกี่ยวข้องทั้งหลาย
ครับ
ถ้าเราเปิดตรงนี้ออกมานะครับเราสามารถต่อจิ๊กซอว์ได้เลยว่าใครทำอะไรในภาวะที่เซลล์เป็นมะเร็งเนี่ย
อืม ครับผม
เราก็สามารถที่จะ กำจัดตัวใดตัวหนึ่งที่เราเลือกงานวิจัยของเราก็ยังแนะนำด้วยว่าเราควรจะเอาตัวไหน
ครับ
แล้วจะควรจะทำอย่างไรและผลที่เกิดขึ้นจะอย่างไร
ครับผม
ลักษณะงานวิจัยแบบเนี้ย สามารถที่จะมีผลกระทบกว้างขวางใช้ได้กับมะเร็งหลายชนิด แล้วก็น่าจะนำไปต่อยอดได้โดยการเกิดเป็นเป้าหมายการรักษาในแนวที่เราเน้น cyclin D1 เป็นหลักครับ
งานวิจัยได้รับการยอมรับในระดับประเทศและต่างประเทศอย่างไรบ้างครับ
ผลงานบางส่วนของเราก็เคยได้รับการคัดเลือกไปเผยแพร่ตีพิมพ์ในวารสารวิทยาศาสตร์ซึ่งมีชื่อเสียงเช่นวารสาร Nature เป็นต้นนะครับแล้วก็ในปี 2554 ก็ได้รับการกล่าวขวัญถึงมากเหตุผลเพราะว่ามีวารสารเช่น Cancer Research ซึ่งเป็นวารสารของสมาคมวิจัยมะเร็งของอเมริกาเนี่ยเลือกเรื่องนี้เอาไปขยายผลเอาไปเผยแพร่ให้กับคนวงกว้างนะครับเพราะว่า วารสารนี้เป็นวารสารที่เขาสนใจแล้วก็เน้นผลงานที่เขาคิดว่าเอาไปใช้ได้จริงและมีผลประโยชน์กับคนจำนวนมาก
แล้วงานวิจัยนี้ได้ถูกนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรบ้างครับอาจารย์
งานวิจัยในลักษณะนี้นะครับเป็นงานวิจัยเชิงลึกมักจะเอาไปใช้ได้กับมะเร็งในทุกชนิด นะครับโดยปัจจุบันนี้เราก็เน้นผลกระทบอันนี้ ต่อมะเร็งที่ สำคัญสำหรับคนไทยนะครับเช่นมะเร็งท่อน้ำดีเป็นต้นซึ่งประชากรที่เป็นมะเร็ง ชนิดนี้ส่วนใหญ่อยู่ในประเทศไทยนะครับเราคิดว่าตรงนี้น่าจะเอาไปขยายผลและใช้กับปัญหาที่เฉพาะสำหรับคนไทยได้แน่นอนนะ
งานวิจัยชิ้นนี้ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานใดบ้างครับ
หน่วยงานที่สนับสนุนที่เคียงข้างเรามาตลอดแล้วก็จริงๆแล้วเกือบ10 ปีแล้วก็คือสกว
ครับผม
นะครับซึ่งให้ทุนสนับสนุนมาตั้งแต่เราเริ่มโครงการวิจัยในลักษณะนี้นะครับตอนนี้เราก็ได้ทุนที่สนับสนุนโครงการที่เรียกว่าการศึกษาบทบาทของ cyclin D1 กับโปรตีนในเครือข่ายเพื่อนำไปใช้ในการรักษามะเร็งนะครับนอกจากนี้เราก็จะได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เราทำงานอยู่ก็คือคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับแล้วภาควิชาเภสัชวิทยาแล้วจริงๆแล้วทีมงานของเราก็ประกอบด้วยนักศึกษาแพทย์นักเรียนป.เอกนะครับแล้วก็ยังมีทีมจากที่อื่นๆเช่นทีมที่มาจาก Harvard เราก็ทำงานด้วยกันอยู่ทีมจาก Imperial College แล้วก็ทีมจาก Kumamoto University ซึ่งทุกคนก็มีส่วนในความสำเร็จนี้ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณดร.ศิวนนท์ จิรวัฒโนทัยนะครับอาจารย์ประจำภาควิชาเภสัชวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับ
เราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าการสนับสนุนที่ดีจะนำมาซึ่งสิ่งที่ดีๆยิ่งขึ้นไปนั่นเองครับครั้งหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับงานวิจัยจากสกว.ที่น่าสนใจซึ่งเกี่ยวกับอะไรและเป็นประโยชน์ต่อวัยเก๋าอย่างไรต้องติดตามนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ